ยังรู้หมด ในความหมาย ถึงการที่พลัดพราก นั้นมากมาย จะบรรยายอย่างไรคงไม่พอ ถ้าบอกว่าสิ่งที่อยู่ในมือเรา อาจจะเป็นถ้วยเป็นแก้วที่เรารักมันตกลงไป กับเรายังเสียดาย แต่นี่เป็นสิ่งที่หาไม่ได้อีกแล้ว นะครับแม่ผู้บังเกิดนั้นมีคนเดียว ในชีวิต นะครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ ธนพัฒน์รอดย้อยนะครับหัวหน้าคณะของ พิพาทไทยและก็พิพาทมอญโรงเรียนเทพรัตน์ เมื่อเช้าคุยกันท่านบอกว่า บริหารงานโดยตัวเอง ครับเรื่องที่เล่นอยู่นี้ไม่ใช่ของโรงเรียนนะ คุณครูธนพัฒน์บอกว่า บริหารเองโดยเงินก้นกระเป๋า ครับเป็นความรักในดนตรี นะครับแล้วก็ซุ้มเสียงท่านดีมาก นะคนที่ร้องจบไปเมื่อกี้เนี่ยเสียงคุณครูธนพัฒน์รอดย้อยครับลูกหลานบ้านเรา นะก็ นั่งประกบคู่กับ ปีหวานนะครับปีหวานเรียกว่าปีปีมอญเพราะเหลือเกิน นะครับก็ สร้างความ ประทับใจให้กับเราเอาละครับท่านที่เคารพ นะศพได้มา ตั้งอยู่ที่หน้าเมรุเรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวท่าน เจ้าภาพวันนี้โดยคุณหมอเรียบ ล้อมลาย นะ ท่านเป็นสามีของผู้ล่วงลับ คือคุณแม่ทวายล้อมลาย และก็ลูกๆสี่ท่านจัดงานให้กับคุณแม่นะครับขออนุญาตชื่อนิดหนึ่ง ครับ ลูกของท่านมีด้วยกันสี่สี่คนคนโตก็คือ นิกเนมว่าใหญ่ หรือคุณดำรงล้อมลาย นะครับทำงาน ราชการไฟฟ้า อยู่อำเภอสามชุก รู้สึกว่าจะเกษียณป้ายแดงมาหมาดๆนะครับคุณดำรงล้อมลาย ท่านที่สองของลูกของพี่หมอเรียบก็คือ อาจารย์ประสาท ล้อมลาย นะครับก็สอนอยู่มหาวิทยาลัยทางเชียงใหม่แล้วก็พิเศษ ตอนนั้นทำงานทำงานพิเศษในด้านของการทำผลงานวิชาการ นะครับเก่งมาก นะครับมีอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ประสาทล้อมลาย นะครับลูกคนที่สามก็คือ คุณไพศาลล้อมลายหรือทนายไพศาล นะครับซึ่งก็เป็นทนายว่าความ นะครับเรียนจบทางด้านกฎหมายเนติบัณฑิตนะฮะก็ ครับ และก็สุดท้ายคือคุณผู้นันยา ลูกสาวคนคนเดียว นะครับวันนี้แล้วก็ตลอดจนเขยสะใภ้ จัดงานให้กับคุณแม่ทวาย ล้อมลาย นะครับก็กิจกรรมก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะ พาร่างของคุณแม่เวียนรอบเมรุสามรอบนะครับเดี๋ยวเรา การประสานสักครู่ครับ ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับท่าน ที่ยังไม่ได้รับประทานอะไรมานะครับ น้องน้องอ้วน นะครับ หรือ บ้านเราเรียกกันอ้วนแต่ชื่อก็คุณสายพินรอบรู้ ให้ข้อมูลมา ที่เต็นนั้นมีก๋วยเตี๋ยวครับท่าน นะฮะ มีก๋วยเตี๋ยว เลี้ยงท่านอยู่นะฮะท่านที่ยังมาและยังไม่ได้รับประทานอะไรเลย มีหมูน้ำตก นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเพราะฉะนั้นถ้าหิวแวะก่อน นะครับทางเจ้าภาพ มีอาหารต้อนรับท่านเป็นการขอบคุณท่านที่มา ในงาน วันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญในความเคารพ ครับ ครับพี่น้องที่เคารพขณะนี้ ญาติที่เรารออยู่มาถึงแล้วนะฮะเราก็จะนำ ศพของคุณ แม่ทวายล้อมลายเวียนรอบเมรุและกิจกรรม ของการ บำเพ็ญกุศลหรือว่าฌาปนกิจก็จะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ครับโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญสายญาติ นะครับ ได้ทำหน้าที่สำหรับท่านที่จะไม่สะดวกท่านก็นั่ง เป็นเกียรติในงานก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาก็ได้นะครับ สำหรับ ทางด้านทิศซ้ายของผมนี้ซ้าย ของดนตรีนี้ คุณหมอรัตนาพรกลิ่นกุหลาบ กับนักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาตับเด้ จะแห่แล้วลูกหลานนะก็จะไม่มีใครทันศพแม่ศพย่าศพยาย นะครับก็คงจะเข้าหน้าที่กันไม่ถูกบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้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 ร่วมงานแล้วการเสียชีวิตมีอยู่ครั้งเดียวในชีวิต นะครับเอาเสียงเชิญกันแล้วกันลูกหลานอ่ะประสงค์พร้อมแล้วสามเณรพร้อมแล้ว ครับขออนุญาตเคลื่อนศพ อนุจ๋า ออกหน้าเลยจ้ะกระถางธูปออกหน้าครับ กระถางธูปไปไหนเอ่ย อ่าออกหน้าเลยครับ ออกหน้าเลยครับ พระไตรมานี่ครับพระไตร พระไตรไม่อยู่หน้านี่เลยครับอยู่หน้านี่เลย นะฮะอ่า แต่บางทีก็อาจจะลืมดูสังเกตไปว่าอะไรคืออะไร อ่ากระถางธูปมายังครับ กระถางธูปมา อยู่หน้านี้ครับ กระถางธูปนำ อ่า อ่าตามกันอ่าไปเลยครับนะฮะ ครับทางน้องๆดนตรีพร้อมแล้วเรียนเชิญครับ โอ้ว่า อะนิจจาเอ๋ย มาลงเอ่ย สิ้นสุด หยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้าย ไม่หายใจ ธาตุลมไฟ น้ำดิน ก็สิ้นตาม นอนตัวแข็ง แลสลด เมื่อหมดที่ เขาจะสั่ง ใส่หีบ หลายคนหาม สู่เชิงตะกอน สิ้นเชื้อ เหลือแต่นาม ใครจะถามถึงเรา ก็เปล่าดาย ท้ายที่สุดของมนุษย์ ก็เพียงนี้ เมื่อตายแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณรับ ดับขาดจากร่างกาย ผลสุดท้าย นอนนิ่ง จริงหนาเรา กับขณะนี้บรรดา ลูกหลาน ขอบคุณพระเดชพระคุณพระสงฆ์ จากวัดต่างๆสามเณรหน้าไฟ ครับวันนี้สามเณรหน้าไฟมีด้วยกันสามรูป ครับก็มีสามเณรธีระและสามเณรพาลารอบรู้ ครับซึ่งเป็น บุตรชายของคุณพ่อคมกฤษ คุณแม่แสนดินรอบรู้ และก็อีกรูปหนึ่ง ที่ใหญ่ๆของเขานั้นก็คือ สามเณร ธนพัฒน์ นะครับ ขอไปสามเณร สามเณรตัวใหญ่ของเขานะครับให้ชื่อมาว่า สามเณร อย่าหาข้อมูลนิดหนึ่ง ข้อมูลตกหล่นนะครับแต่รู้ว่าเป็นลูกชายของคุณอำนาจนะครับ นะฮะ สามสามเณร จะได้ส่ง ร่างนั้นไว้ วิญญาณ ของคุณแม่ ถวายร้องลา เพื่อกลับ สู่คงเดิม คงเดิมในที่นี้ก็คือ กลับสู่ธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำลม และไฟ ธาตุไฟและธาตุลมนั้นไปนานแล้วไปตั้งแต่หมดลมหายใจวันสุดท้ายวันที่สิบหกมกราคม ตรงกับวันครู แม่เสียเสียชีวิตประมาณเวลาตีสองเศษ นั่นคือธาตุลมไปแล้ว ธาตุไฟ ไฟในร่างกายที่เคยอบอุ่น กลับเย็นเฉียบ ไม่มีพลังงานเผาผลาญอีกแล้วนั่นคือธาตุไฟก็กลับแล้ว ขณะนี้กำลังจะกลับสู่ ธาตุน้ำและธาตุดิน กลับสู่ที่เก่าที่เรามา ธรรมชาติของมนุษย์ เกิด ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีใครหนี เกณฑ์ชะตาชีวิตนี้ได้ ทุกคนต้องไป ครับแต่ใครจะช้าหรือเร็วนั้นอยู่ที่ตนเองทำมา ขอบพระคุณ ท่านทั้งหลายครับที่มาร่วมเป็นเกียรติ ในงานวันนี้ ท้ายที่สุดของมนุษย์ หยุดตรงนี้ ไม่มีใครจะหลีกลี้หนีกันได้ เมื่อมีเกิด ต้องมีดับกลับคืนไป ที่เหลือไว้คือชื่อและความดี ครับขณะนี้เหรียญจบครบสามรอบแล้วขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระสงฆ์ และสามเณรกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายครับ
ไปไหนจะไปไหนกัน เออไปได้ค่ะได้ค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะ เป่าวันนี้ไม่หาย อะไรนะ เออ จะไปก็ได้ไปก็ไป ไม่เอาแม่ไปกิน